สวัสดีค่ะ วันนี้รายการคนรักโลกนะคะ จะพาไปสัมผัสกับความสวยงามของผีเสื้อหลากหลายชนิด ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว ซึ่งนับว่าเป็นห้องเรียนธรรมชาตินะคะ ที่ถูกยกย่องว่าเป็นเมืองผีเสื้อแห่งผืนป่าตะวันออกค่ะ
ในช่วงต้นฤดูฝนหรือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปี ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว พื้นป่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่แห่งนี้ครับ จะมีการจัดกิจกรรมเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาขึ้น ซึ่งนับเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้ศึกษาและค้นคว้าวงจรชีวิตของผีเสื้อ โดยอุทยานแห่งชาติปางสีดานั้น ถือได้ว่าเป็นแหล่งรวมผีเสื้อชนิดต่างๆ มากกว่า 500 สายพันธุ์ จนได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองผีเสื้อแห่งผืนป่าตะวันออกครับ และผู้ที่จะพาเราไปสัมผัสกับความสวยงามของผีเสื้อในวันนี้ ก็คือคุณธีระแสงสุรเดชนายกสมาคมรักปางสีดาหนึ่งในผู้ริเริ่มให้เทศกาลนี้เกิดขึ้นครับ ครับพี่ธีระครับจุดเริ่มต้นของเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดานะครับกำเนิดมาอย่างไรครับ
จุดเริ่มต้นของงานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาเนี่ยนะฮะมันเกิดจากที่เนี่ยมันมีผีเสื้ออยู่แล้ว
ครับ
แต่เมื่อประมาณปี 2545 เนี่ยนะครับ
ครับ
เราได้รู้จักกับนักดูผีเสื้อระดับประเทศคนหนึ่ง ชื่ออาจารย์สินธุยศจันทราสาขา
ครับ
เขามีงานอดิเรกนะฮะในการดูผีเสื้อรู้จักกับผม ก็เลยมาสำรวจผีเสื้อปางสีดา
ครับ
ซึ่งเขาดูผีเสื้อมาทั่วประเทศแต่มาดูผีเสื้อที่ปางสีดากลับกลายเป็นว่าเขาบอกว่ามันมีความหลากหลาย
ครับ
แค่วันหนึ่งเขาดูได้ประมาณ100ชนิด ถ่ายรูปเป็นฟิล์มได้ประมาณ100ชนิดนะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 45 เป็นต้นมาถือว่าคือความสำคัญคือพอมันมีความหลากคือความสมบูรณ์ของป่าอย่างนี้เป็นต้น
ก็แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของป่า
ก็เป็นที่มาของการจัดงานเทศกาลดูผีเสื้อ
ครับความร่วมมือล่ะครับของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับมีหน่วยงานไหนบ้างครับที่เข้ามาร่วมมือในการส่งเสริมกิจกรรมตัวนี้ครับ
ครับการจัดงานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาเนี่ยฮะเจ้าของพื้นที่โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติปางสีดาเนี่ยเป็นส่วนร่วมอย่างมากเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเราพยายามทำงานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาให้เป็นเทศกาลดูผีเสื้อสระแก้วให้ได้
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็จะมีความร่วมมือในช่วงของการจัดงานเนี่ยจะเห็นการประกวดขบวนหุ่นผีเสื้อก็มีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว
ครับ
แล้วก็สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้วก็จะมาช่วยดูแลในภาพรวม แล้วก็มีการแข่งขันจักรยานเสือภูเขา โดยใช้งานเทศกาลดูผีเสื้อเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวม แล้วเขาก็จะมาแข่งขันจักรยานเสือภูเขาพิชิตจุดชมวิวปางสีดาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งอบตเทศบาลท้องถิ่นนะฮะเทศบาลแล้วองค์การบริหารส่วนตำบลก็มาช่วยคือทำไงให้ผีเสื้อที่มันอยู่บนเขาเนี่ยกลายเป็นผีเสื้อของคนสระแก้วให้ได้
ครับ พูดถึงผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่ปางสีดาแห่งนี้ครับช่วยส่งผลอะไรครับให้เกิดความหลากหลายของผีเสื้อแล้วก็จำนวนของผีเสื้อด้วยครับ
ก็แสดงว่าถ้าผีเสื้อหลากหลายก็คือมีความหลากหลายของป่าเหมือนกันนะฮะความหลากหลายทางระบบชีวภาพเพราะว่าผีเสื้อแต่ละชนิดเนี่ยฮะก็กินอาหารผีเสื้อที่ต่างกันนะฮะใบไม้
ครับ ครับ
การไปวางไข่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพืชอาหารเขาก็แสดงว่ามีพืชอาหารเยอะความสมบูรณ์ของป่าเนี่ยมันเยอะ
ครับ
นะฮะมันก็คือสะท้อนมาที่ผีเสื้อเยอะ
อืมครับปกติแล้วผีเสื้อนี่จะมีจำนวนเยอะแบบนี้ตลอดทั้งปีหรือเปล่าครับ
นะครับ ผีเสื้อจะเยอะในช่วง2ช่วงฮะก็คือช่วงปลายปีคือประมาณเดือนพฤศจิกานะฮะช่วงปลายปีและอีกช่วงหนึ่งคือปลายร้อนต้นฝนก็คือประมาณช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะก็จะเยอะอีกช่วงหนึ่งแล้วก็มีความหลากด้วยนะครับเสร็จแล้วก็จะหลังจากนั้นผีเสื้อจากที่มันกระจุกอยู่มันก็จะกระจาย
ครับ ครับ
ก็เจอผีเสื้ออยู่ไล่ไปถึงปลายปีอีกปีหนึ่งฮะก็คือมันก็จะพบได้ทั่วๆไป
พูดถึงความโดดเด่นนะครับเอกลักษณ์โดดเด่นเลยครับของการมาดูผีเสื้อที่ปางสีดาแห่งนี้ครับมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างครับ
การดูผีเสื้อที่ปางสีดาเนี่ยนะครับเสน่ห์มันเขาอยู่ที่ การพบง่าย
ครับ
หลากหลายนะครับก็คือการพบง่ายหมายความว่าคือเราขับรถมาเนี่ย
ครับ
เปิดหน้าต่างเปิดประตูรถเนี่ยผีเสื้อแทบจะบินเข้ามาในกระจกเลย
บินเข้ามาเลย
<laughs> ประมาณนั้นเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
คือมันง่ายแล้วหลากหลายนี่คือพอเราลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราดูผีเสื้อเป็นนะฮะ
ครับ
เราก็จะเห็นชนิดของผีเสื้อที่พบในกองหนึ่งบางทีอาจจะ 20-30 ชนิดมีความหลากหลาย
ครับ
นะฮะแล้วดูแล้วมันเพลินมันไม่ได้ชนิดเดียวอย่างนี้เป็นต้นพบง่ายหลากหลายคือเสน่ห์ของผีเสื้อปางสีดาครับ
ครับ ครับอย่างผีเสื้อที่มีความหลากหลายขนาดนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเขาล่ะครับในฐานะที่เราเองเป็นนักอนุรักษ์ด้วยนะครับเราจะต้องมีการดูแลต้องมีการทำอย่างไรบ้างครับให้เขาเกิดขึ้นมาที่มีความหลากหลายแล้วก็ยังมีจำนวนที่มากมายขนาดนี้ได้ครับ
ครับ ครับ คือณวันนี้เนี่ยเราเป็นการสร้างจิตสำนึกนะฮะตั้งจิตสำนึกให้กับคนให้รักผีเสื้อ
ครับ ครับ
แล้วก็พยายามบอกอย่างเงี้ยครับว่าความหลากหลายของป่าคือความหลากหลายของผีเสื้อ
ครับ
อย่าไปจับผีเสื้ออะไรทำนองนี้ครับแล้วก็นี้ในเรื่องของป่าเราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงได้เวลาที่อุทยานเขาจัดค่ายเยาวชนค่ายสื่อความหมายของเด็กเยาวชนเนี่ยฮะเขาพยายามบอกว่าผีเสื้อหลากก็คือป่าที่มันสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาป่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะป่าผืนนี้เป็นผืนป่ามรดกโลกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแสดงว่าผืนป่ามรดกโลกของเราเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่
ครับ ครับพี่ธีระครับเคยที่ผ่านมาในการทำงานเนี่ยครับเคยมีปรากฏการณ์ไหนไหมครับที่แต่ละปีอาจจะทำให้ปีนั้นเนี่ยคือมีผีเสื้อจำนวนลดน้อยลงครับ
ครับมีฮะมีประมาณช่วงประมาณปี 49 ประมาณช่วงประมาณ
ครับ
4950 นะฮะ
ครับ
มีบางปีคือเจอฝนแบบตกกระหน่ำมากเลย ไข่ผีเสื้อดักแด้ผีเสื้อที่อยู่ตามใบไม้พอเจอฝนหนักมากๆปุ๊บพวกนี้หายไปเลยแทนที่จะเติบโตไปวงจรมันขาดไง
ครับ ครับ
มันขาดปุ๊บทำให้ผีเสื้อปีนั้นน้อยลงไป หรือบางปีที่แล้งมากๆแล้งมากๆผีเสื้อก็จะหายโดยเฉพาะในช่วง
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาก็จะเพราะว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยมันส่งผลต่อผีเสื้อด้วย
ครับ
เพราะว่า ไข่ผีเสื้อที่มันวางไว้ตามใบไม้พอมันไม่มีความชื้นเลยมันแห้งแล้งเลยไข่มันฝ่อไป
ก็ทำให้ฝ่อไป
ทำให้วงจรชีวิตแทนที่ผีเสื้อจาก1เป็น10จาก10เป็น100จาก100เป็นพันเนี่ย
ครับ ครับ
มันขาดช่วงไป
ครับผู้ที่มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวงจรชีวิตของผีเสื้อเองนะครับแน่นอนที่สุดครับว่าถ้าเกิดว่าที่ไหนมีผีเสื้อเยอะๆแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
ใช่
นะครับอย่างผีเสื้อที่ผู้คนจะเข้ามาดูเทศกาลผีเสื้อที่เนี่ยครับผมพูดถึงเรานอกจากเรื่องของความสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของผีเสื้ออีกบ้างครับ
คือเราจะได้รู้เรื่องราวของผีเสื้อนะครับถ้ามีเจ้าหน้าที่จะอธิบายว่ากว่าจะเป็นผีเสื้อวันนี้เนี่ยวงจรชีวิตของเขาอะจากเป็นหนอนที่เราน่ากลัวบางคนกลัวฮะที่เป็นหนอนตัวเล็กๆแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเขา
ครับ ครับ ครับ
ลอกคราบเป็นดักแด้แล้วก็เป็นผีเสื้อเนี่ยเขาเป็นผีเสื้อสวยๆให้เราได้ดูได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาได้ศึกษากันจริงๆนะฮะเราเคยทำเรื่องโรงเรียนตัวหนอนด้วยก็คือให้เด็กเนี่ยใส่อาหารผีเสื้อเอาใส่ในกล่องไว้ให้มันกินแล้วมันเป็นดักแด้แล้วก็เสร็จแล้วเหมือนเลี้ยงลูก
ครับ ครับ
นะฮะลูกอ่อนแล้วก็ปล่อยออกสู่ป่าเขาก็ได้รู้ว่าหนอนผีเสื้อตัวเขียวๆออกมาเป็นผีเสื้อตัวเหลืองๆอย่างนี้เป็นต้นก็คือทำให้เด็กมีจิตใจรักสัตว์รักแมลงแล้วก็ได้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำเป็นวิชาที่สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ทำให้เขารักธรรมชาติตั้งแต่อยู่ใกล้ๆตัวตรงนี้เลยครับ
ครับ ครับ ครับแบบนี้เองเนี่ยในความหลากหลายของสายพันธุ์ผีเสื้อแล้วเนี่ยที่นี่เองเนี่ยครับมีทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่สายพันธุ์ครับ
ณวันนี้เนี่ยถ้าเกิดสำรวจได้โดยภาพถ่ายนะฮะในช่วงเวลาประมาณ10
ครับ
ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ450 ชนิด
450 ชนิดครับ
450 ชนิดนะครับแล้วก็ถ้า แบบประมาณว่าเจอแล้วถ่ายไม่ได้อีกรวมๆแล้วประมาณ500
ครับ
ชนิด
โอ้โหเยอะมากเลยทีเดียว
ณวันนี้ถ้ารวมแล้วในขณะที่ผีเสื้อประเทศไทยอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,200 ถึง 1,500 ชนิดในผีเสื้อกลางวัน
ครับ
นะฮะตอนนี้ที่ปางสีดาประมาณ1 ใน 3
ครับอย่างสายพันธุ์ผีเสื้อเองแต่ละชนิดเนี่ยสามารถสะท้อนให้เห็นไหมครับว่าเขาบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสมบูรณ์ของป่าไม้ได้ครับ
ใช่ครับเพราะว่าผีเสื้อแต่ละชนิดเนี่ยมันอาศัยพืชอาหารที่ต่างกัน
ครับ
กินใบไม้ต้นไม้ที่ต่างกัน แล้ววางไข่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าผีเสื้อมันตัวแทนเป็นตัวแทนของป่ามันเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่
ครับ
มอบให้ว่าเราดูแลป่าดีผีเสื้อดีๆมันถึงมีให้เราได้ดู
ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่ธีระนะครับพาผมไปดูผีเสื้อในแต่ละจุดด้วยนะครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
ก็เริ่มมาหน่อยๆนะฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็มีพวกต่างชาติมั่งทัวร์จีนรัสเซีย
ทัวร์รัสเซียค่ะ
Lovely. No evidence of the oil spill at all.
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
อาหารการกินก็เหมือนเดิมอะค่ะ
It's yummy.
Fresh. We have seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
ทรายขาวเหมือนเดิมไหม น้ำทะเลใสหรือยัง
ปกติมากๆเลยครับ
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
I really love this place.
Who worries about anything?
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว เหลือก็แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยที่ยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยว เพื่อช่วยให้เสม็ดกลับมาสวยงามอีกครั้ง
เสม็ดสวยเหมือนเดิมครับผม
กลับมาเลยครับ กลับมาเสม็ดกันอีกครั้งนะครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come. You won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ติดตามแนวคิดในการพิทักษ์และอนุรักษ์ผืนป่ามรดกโลกที่สำคัญของจังหวัดสระแก้ว โดยสมาคมรักปางสีดาในรายการคนรักโลกวันอังคารเวลา 16:05 น.ครับ พี่ธีระครับเทคนิคในการดูผีเสื้อเลยครับจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับ
ในการดูผีเสื้อเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าทางอุทยานเนี่ยเขาได้มีการล่อผีเสื้อ โดยใช้ลักษณะการจัดการเรื่องอาหารให้ผีเสื้อมารวมอยู่แล้วคราวนี้ในการดูผีเสื้อสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยนะครับก็แค่เราค่อยๆเข้าไปหามัน คือผีเสื้อเนี่ยเขาก็กลัวคนเหมือนกันใช่ไหมฮะเป็นแมลงนั้นการดูเนี่ย ให้เหมาะสำหรับในการดูช่วงเช้า ก็คือหลังจากที่กลางคืนเขาโดนน้ำค้างโดนน้ำฝนไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยพอเช้าเช้าเขาอยากจะมาผึ่งปีก แล้วพอไม่ได้กินอาหารเขาจะผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราค่อยๆเข้าหาเขาเราก็จะได้ดูผีเสื้ออย่างใกล้ๆ ได้ถ่ายรูปแบบใกล้ๆ คือให้มันผ่อนคลายแล้วเราได้ ชื่นชมเขาอย่าง
ก็คือช่วงเวลาที่เขากินอาหารเนี่ยแหละนะครับจะเป็นช่วงที่เราใกล้ชิดเขาได้มากที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรแบ่งปันพื้นที่นะครับเรามีการแบ่งปันทั้งหมดกี่จุดนะครับในการดูผีเสื้อ
คือการดูผีเสื้อเนี่ยฮะโป่งผีเสื้อจุดดูผีเสื้อในอุทยานเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 6-7 จุดด้วยกัน มันมีทั้งบริเวณลานหินนะฮะแล้วก็มีโป่งนะฮะเป็นโป่งนะฮะโป่งธรรมชาตินะฮะแล้วก็มีตามชายป่าตามทุ่งหญ้านะฮะตามโถงป่า เพราะฉะนั้น มันก็จะมีอยู่ประมาณ 6 จุดด้วยกัน ก็คือจุดที่เราจอดรถเข้าถึงและจุดที่เราจะต้องเดินป่าเข้าไปในป่าธรรมชาติ
ครับก็ทุกๆที่ก็จะมีผีเสื้ออยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งสายพันธุ์ที่บอกว่ามีมากกว่า 500 สายพันธุ์เนี่ยนะครับที่เราอาจจะเจอบ้างหรือไม่เจอบ้างนะครับชนิดไหนครับที่มาถึงที่นี่เราจะได้เห็นมากที่สุดเลยครับ
ถ้าบอกว่าพระเอกของปางสีดาเนี่ยนะครับก็คือผีเสื้อลายซิกแซกเป็นผีเสื้อวงสีน้ำเงินนะฮะเป็นผีเสื้อลายซิกแซกตัวสีเหลืองออกส้มๆแล้วก็มีจุดสีดำๆผีเสื้อลายซิกแซกเนี่ยเป็นผีเสื้อที่ใครมาต้องถ่ายให้ได้ต้องบอกว่ามาถึงปางสีดาต้องถ่ายตัวนี้ให้ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ตามยอดหญ้าตามยอดเขาเรียกว่าต้นสาบเสือพันเล็กสีดอกสีม่วงๆเนี่ยเขาจะชอบมากเพราะฉะนั้นเราโอกาสจะเห็นตรงนี้กับตามดินโป่งทั่วไป
พูดถึงเรื่องของความสนใจของไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเองหรือว่าผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์ผีเสื้อเดินทางมาดูงานที่นี่ครับเยอะไหมครับ
ปีนี้ถือว่าเยอะมากแล้วก็จะมากขึ้นทุกปีเพราะว่าจริงๆแล้วกิจกรรมดูผีเสื้อเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาเนี่ย
ครับ
ที่เรายกย่องให้เขา นักดูผีเสื้อเขาจะใช้ว่าเป็นเมืองผีเสื้อของพื้นป่าตะวันออกนะฮะเพราะฉะนั้นที่เนี่ยก็จะเป็นจุดสนใจจุดหนึ่งที่ใกล้กรุงเทพแล้วคนเดินทางมานะฮะโดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวแล้วก็กิจกรรมดูผีเสื้อจากที่มันเป็นกิจกรรมของคนที่รักผีเสื้อในกลุ่มแคบๆณวันนี้เนี่ยมันขยายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆคนเดินดูผีเสื้อเขาก็จะมี1ถ่ายภาพผีเสื้อ 2คือมีแผ่นพับแล้วก็มาดูได้เรียนรู้กลุ่มรักผีเสื้อก็ถือว่าเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่กำลังได้รับความนิยมมาเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเหมือนกับกิจกรรมเรื่องการดูนกอย่างเงี้ยฮะ
ครับ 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 ครับหากใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูจริงๆเนี่ยพูดถึงเรื่องของนอกจากเทคนิคต่างๆนะครับอย่างที่พี่ธีระบอกไว้ว่าจะดูผีเสื้ออย่างไรให้มีความสุขแล้วข้อควรปฏิบัติล่ะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเป็นพฤติกรรมต่างๆในการร่วมกันอนุรักษ์ผีเสื้อด้วยไหมครับ
ครับการเข้ามาดูผีเสื้อนะอันดับแรกเลยนะฮะก็คือว่าการแต่งกาย
ครับ
นะฮะเราอยากเห็นผีเสื้อได้ง่ายเราต้องแต่งกายให้มันเข้าคือกับธรรมชาติโดยเฉพาะเราต้องใช้เสื้อผ้าสี earth tone
ครับ
สี earth tone สีเขียวขี้ม้า
สีธรรมชาติที่สุด
สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้มันกลมกลืนเพราะว่าผีเสื้อเนี่ยตาเขาไวถ้าเราใส่เสื้อสีขาวหรือสีที่มันเป็นสีเนี่ยมันจะตื่นนะเราต้องกลมกลืนนะฮะแล้วก็เข้าหาไม่ต้องมาฉีดน้ำหอมแบบเหม็นๆฉุนๆอย่างเงี้ยนะฮะเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ดังนั้นเราเข้าไปบางคนเนี่ยเวลาไปเดินดูแค่เหงื่อไหลใครย้อยผีเสื้อมาเกาะเราแล้วเพราะธรรมชาติเขาชอบเกลือแร่ในร่างกายของเราอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นการเข้าหนึ่งการแต่งกายนะฮะสองก็คือเวลาเราดูผีเสื้อเราต้องเข้าค่อยๆเข้าหาเขาอย่าทำให้เขาตื่น ค่อยๆย่องเข้าไปย่องเข้าไปย่องเข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วพอเราคุ้นเคยกับเขาแล้วเขาก็จะคุ้นเคยกับเราเพราะฉะนั้นผีเสื้อเขาจะไม่ตื่นไปไหนแค่นั้นเองอย่าไปจับผีเสื้อนะฮะบางคนก็บอกว่าเจอแล้วจับผีเสื้อเลยไม่ได้ฮะเพราะว่าปีกผีเสื้อเนี่ยมันเหมือนถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนหลังคาโบสถ์ที่มันถูกวางเรียงๆไว้แล้วถ้าเกิดเราจับปุ๊บมันจะหลุดออกมานะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะหาคู่ไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วตายไปเพราะฉะนั้น
ครับ ขอจับหน่อย ครับ ก็กลายเป็นการไปตัดวงจรชีวิตของเขาด้วย
แล้วมีฟีโรโมนที่มันติดอยู่ ในตัวผีเสื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ผีเสื้อหมดโอกาสในการขยายพันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูแบบดูด้วยตาแล้วถ่ายด้วยกล้องถ่ายรูปเอาดีกว่านะครับ
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วในฐานะที่มีประสบการณ์นะครับในการที่
แล้วครับ ครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับผู้ที่สนใจมาดูผีเสื้อที่นี่กันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่มาเป็นครอบครัวอาจจะมีเด็กๆมาด้วยแบบนี้ครับเราได้สอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของการดูผีเสื้อให้กับเขาเข้าใจอย่างไรบ้างครับ
ครับครับ ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะฮะแนะนำเรื่องการดูผีเสื้อถ้าเกิดบางคนก็สงสัยตัวนั้นเรียกอะไรตัวนี้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งทำให้เด็กเด็กสนใจนะเพราะว่าผีเสื้อแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีสีสันที่ต่างกันตัวเล็กตัวใหญ่ตัวนั้นตัวนี้แล้วถ้าเกิดพ่อแม่ที่ได้เรียนรู้มาก่อนหรือว่าได้ถามเจ้าหน้าที่เนี่ยมันก็จะชี้ดูไปว่าตัวนั้นชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาก็จะจำแล้วเขาก็จะรักเนี่ยผีเสื้อมันอยู่กระจายโดยทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กก็ได้ซึมซับเอาความเป็นธรรมชาติความเป็นสีเขียวเข้าสู่ตัวเองได้เห็นผีเสื้อสวยๆด้วย
ครับ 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 ก็ได้ความรู้ไปด้วย
ได้เลย
นะครับในฐานะที่พี่ธีระเองเป็นคนในพื้นที่นะครับมองเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้ครับไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับ โอกาสโตขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยการ Go Green นะฮะซึ่งเป็นนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เขาสนับสนุนเนี่ยทำให้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่คนเข้ามาหาธรรมชาติและปรับตัวเข้ากับธรรมชาติเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นจากโป๊งชึงทัวร์ก็กลายเป็นลักษณะว่า มาแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็ศึกษาข้อมูลมาก่อนล่วงหน้าแล้วก็มาวางแผนเพื่อที่จะมาเที่ยวแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาความรู้ตรงนี้ออกไปเพราะฉะนั้นโอกาสเรื่องการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการดูผีเสื้อเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศซึ่งคิดว่าน่าจะได้รับความนิยมไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ เกี่ยวกับเรื่องของนอกจากมาดูผีเสื้อกันที่ปางสีดาแห่งนี้แล้วครับนอกจากนั้นจะได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างไรบ้างครับ
การมาที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าอุทยานแห่งนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่ามรดกโลกนะฮะดงพญาเย็นเขาใหญ่
ครับ
ความสมบูรณ์ของป่าเนี่ย600,000 ไร่นะฮะ600,000 กว่าไร่มีน้ำตกสวยๆนะฮะในช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยฮะก็มีน้ำตกสวยๆมาแล้วก็โดยเฉพาะใครมาปางสีดาเนี่ยฮะอยากให้ไปดูที่จุดชมวิว
ครับ
จุดชมวิวขึ้นไปอีก25 กิโลเมตรเป็นทางลูกรังเนี่ยนะครับก็ขับรถไปจะเห็นความสมบูรณ์ของผืนป่าที่ค่อนข้างที่จะอลังการ
ครับ
เราเห็นการเชื่อมโยงของพื้นป่าอุทยานแห่งชาติปางสีดาเชื่อมโยงกับอุทยานแห่งชาติทับลานนะฮะเห็นพระอาทิตย์ตกนะฮะแล้วก็มีเส้นทางเดินป่าที่เราสามารถที่จะเดินไปดูทุ่งหญ้า ที่มันจะมีกระทิงอยู่นะฮะแล้วก็จะมีร่องรอยของสัตว์เพราะฉะนั้นต่างๆเนี่ยน้ำตกหรือมาดูผีเสื้อมาดูนกก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับอุทยานแห่งชาติปางสีดา
วันนี้ผีเสื้อสะท้อนให้เห็นครับว่าอุทยานแห่งชาติปางสีดาแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยทีเดียวครับผู้คนที่กำลังจะเดินทางมาดูผีเสื้อที่นี่หรือว่ามาสัมผัสกับธรรมชาติที่นี่จะต้องร่วมมือร่วมใจอย่างไรครับให้ผืนแผ่นดินแห่งนี้ครับมีความสมบูรณ์อย่างนี้ตลอดไปด้วยครับ
ครับผมอยากจะบอกว่า ผีเสื้อมันเป็นตัวแทนนะฮะมันเป็น อัญมณีแห่งพงไพรมันเป็นความสวยงามที่มันเกิดจากการที่เราอนุรักษ์ไว้นะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ ทุกท่านที่มาดูผีเสื้ออยากจะให้คิดไว้ว่าป่าสมบูรณ์ผีเสื้อถึงสมบูรณ์เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่าแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่สิ่งดีๆตรงนี้ไปบอกกับคนอื่นๆให้ว่าอนุรักษ์ป่านะฮะผีเสื้อถึงจะมีอยู่ได้นะครับ
เทศกาลดูผีเสื้อปางสีดานะคะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงต้นฤดูฝนค่ะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปดูผีเสื้อหรือว่าไปชมความสวยงามของธรรมชาติในช่วงเดือนอื่นๆก็สามารถติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการรุ่นของรางวัลหนังสือรวมภาพถ่ายผีเสื้อสบตาผีเสื้อปางสีดาจำนวน3รางวัลเพียงร่วมตอบคำถามเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาจัดขึ้นที่จังหวัดใด A จังหวัดสระแก้ว B จังหวัดสระบุรีส่งคำตอบพร้อมที่อยู่ติดต่อกลับมาได้ทาง Facebook Fanpage คนรักโลกหรือส่งมาที่ตู้ปน23ปนกรุงเทพ10407
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
ก็เริ่มมาหน่อยๆนะฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็มีพวกต่างชาติมั่งทัวร์จีนรัสเซีย
Lovely. No evidence of the oil spill at all.
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
อาหารการกินก็เหมือนเดิมอะค่ะ
It's yummy.
Fresh. We had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
ทรายขาวเหมือนเดิมไหมน้ำทะเลใสหรือยัง
ปกติมากๆเลยครับ
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
I really love this place.
No worries about anything.
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้วเหลือก็แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยที่ยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่องและอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเพื่อช่วยให้เสม็ดกลับมาสวยงามอีกครั้ง
เสม็ดสวยเหมือนเดิมครับผม
กลับมาเลยครับ
กลับมาเสม็ดกันอีกครั้งนะครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come. You won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ติดตามแนวคิดในการพิทักษ์และอนุรักษ์ผืนป่ามรดกโลกที่สำคัญของจังหวัดสระแก้วโดยสมาคมรักปางสีดาในรายการคนรักโลกวันอังคารเวลา 16:05 น.ครับ
ทรัพยากรทางทะเลของไทยกำลังลดจำนวนลงนะคะเกิดจากการทำประมงที่ผิดๆซึ่งถ้าหากปล่อยไว้ปัญหานี้จะกระทบต่อความมั่นคงทางด้านอาหารและระบบนิเวศทางทะเลขาดความสมดุลไปติดตามกันค่ะ
วิถีชีวิตชาวบ้านอย่างการซ่อมตะข่ายดักปลาเพื่อใช้ในการทำประมงถือเป็นภาพที่คุ้นตาของชุมชนชาวบ้านในไร่บริเวณอ่าวทุ่งคาอำเภอสวีจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมมากว่า100 ปีและสิ่งนี้สามารถสะท้อนให้เห็นว่าจำนวนทรัพยากรสัตว์น้ำของอ่าวทุ่งคายังมีเพียงพอสำหรับการทำประมงเลี้ยงชีพ ข้อมูลจากสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 12 สวีชุมพรพบว่าอ่าวทุ่งคามีพื้นที่ 37,000 ไร่เป็นแหล่งอาหารของชุมชนท้องถิ่นมีสัตว์น้ำนานาชนิดมีพันธุ์นกมากกว่า 90 ชนิดและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือป่าชายเลนที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์
ป่าชายเลนมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเขาสามารถหาปูหากุ้งหาหอยที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าป่าอุดมสมบูรณ์สัตว์น้ำพวกนี้ก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับทำให้การหาอยู่หากินของเขาก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับ
การปลูกป่าชายเลนที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านในไร่นี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างชาวบ้านภาครัฐและภาคเอกชนซึ่งอยู่ภายใต้โครงการคนปลูกป่าป่าสร้างคนกับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.โดยได้นำต้นโกงกางจำนวนกว่า600ต้นมาปลูกเสริมพื้นที่ป่าชายเลนในส่วนที่ขาดหายไปด้วยความหวังว่ากล้าโกงกางที่ปักลงไปแต่ละต้นนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์ในพื้นป่าชายเลนแห่งนี้มากยิ่งขึ้น
โดยทั่วๆไปของป่าชายเลนนะครับ ก็จะเป็นแหล่งนะครับแหล่ง เพาะพันธุ์ปลา ปูนะครับกุ้งหอยนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อพี่น้องชาวประมงนะครับในจังหวัดชุมพรทั้งนี้ทั้งนั้นต้องฝากพี่น้องชาวอำเภอสวีนะครับ ช่วยกันดูแล รักษาป่าชายเลนของพวกเราไว้ด้วยครับ
ภูมิใจมากที่ได้มา เพิ่มมาทรัพยากรป่าชายเลนขึ้นเพราะป่าชายเลน ถ้าหากว่าพวกเราไม่ช่วยกันดูแลรักษาตรงนี้ มันก็จะไม่สมบูรณ์
สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ซึ่งหากมนุษย์เฝ้ากอบโกยผลประโยชน์จากธรรมชาติแต่เพียงฝ่ายเดียวภาพความสมบูรณ์ที่มีอยู่นี้คงเลือนหายไปชุมชนบ้านในไร่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรอาจเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จุดประกายความคิดในการสร้างความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนที่จะช่วยให้ทรัพยากรธรรมชาติของเรายังคงคุณค่าและอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป
คุณผู้ชมที่มีข้อแนะนำหรือติชมรายการนะคะ ส่งไปรษณียบัตรเข้ามาได้ค่ะที่ตู้ปน23ปนฟดินแดงกรุงเทพ10407 หรือที่ Facebook Fanpage คนรักโลกนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าค่ะ เวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ
ผีเสื้อเนี่ยครับเป็นตัวเติมเต็มให้ระบบนิเวศนั้นได้มีสมบูรณ์แบบมากขึ้น เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารสายใยอาหารที่มีความสำคัญ เป็นผลผลิตของความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติดังนั้นอยากจะให้ช่วยกันดูแลรักษาผีเสื้อ และก็ต้องดูแลรักษาป่าเพื่อที่จะผีเสื้อยังมีอยู่